ฝันของฟาอันมันกลายเป็นจริงแล้วทุกคนนั่นก็คือการได้ออกทีวีนั่นเอง ไม่กล้าพูดดังอ่ะ เพราะว่าเขิน ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผมฝันของฟาอันมันกลายเป็นจริงแล้วทุกคนนั่นก็คือการได้ออกทีวีนั่นเอง ไม่กล้าพูดดังอะเพราะว่าเขินไม่ได้เป็นคลิปแกล้งอะไรเลยทั้งสิ้นมันคือเรื่องจริงอาจจะเป็นรายการไหนนั้นช่องไหนนั้นก็เดี๋ยวรอดูใบ้คร่าวๆว่าเป็นรายการเกี่ยวกับแบบเออการมาสัมภาษณ์ชีวิตฟาอันการสะท้อนให้เห็นว่าเออในแต่ละวันที่ฟาอันใช้ชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตเป็นยังไงแล้วแบบเออการที่เราเกิดมาไม่ได้เหมือนคนอื่นเราสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงตอนนี้เป็นวันที่เราจะไปถ่ายกันนะครับนัดพี่เขาไว้ประมาณบ่ายครึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับฟาอันขอตัวไปเอาข้าวก่อนเพราะว่าสั่งข้าวเอาไว้นะคือเวลาจะไปไหนเวลาจะไปทำงานเลยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแบบไฟลนก้นตลอดไฟไหม้ตลอดไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะอันนี้ผิดที่น่าจะผิดที่เราแหละนะคือตื่นก็สายแล้วยังจะสั่งข้าวมากินอีกไม่ได้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไอ้ไอ้น้องไปส่งมันสึกไม่อยู่ มันบอกว่ามันมันไปมัน
โอเคทุกคนกว่าจะเอาข้าวเสร็จก็คือเกือบครึ่งชั่วโมงนะแบบนี้เราต้องวิ่ง run
Run.
เย่ทุกคนวันนี้เรามาถึงก่อนพี่คิดว่าเราน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะสายนะมาถึงก่อนให้ดูเอาฟิตนิดนึงวันนี้แบบ
ดูอ้วน เรียบร้อยเกินไป
พวกเราสองคนเรียบร้อยผิดปกติไม่ไม่ฟ้าน่ะปกติแต่นี่คนข้างหลังนี่ไม่ปกติมาก็คือว่าเอ่อเท้าทั้งสองข้างเนี่ยคือมันเป็นอ่อนแรงแล้วก็เอ่อไม่มีรูทวารตอนนี้ได้เกิดมาเนี่ยคุณหมอต้องทำการผ่าตัดเพื่อที่จะเจาะรูทวารให้ฟังน้อยใจโลกนี้ทำไมกลั่นแกล้งเราขนาดนี้อะไรเงี้ยไปโรงเรียนนี้โรงเรียนโรงเรียนนี้เขาก็ไม่นี่ของฟาอันเสร็จแล้วนะครับทุกคน <laughs> นี่ตาเพื่อนของเราต่อรับบทดาราท่านหนึ่ง <laughs> รอเอ่อเพื่อนของเราทางทีมงานเขาต้องการที่จะสัมภาษณ์ว่าเออเป็นเพื่อนสนิทกับฟาอันแล้วเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้รับบทดาราท่านหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันคืออะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวครูเจนตรงหน้าซีเอพี่ก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้แบบกินอะไรก็ไปครูเจนไปครูเจน
เราก็ไม่เคยได้ยิน อยู่อยู่ปัตตานีไม่เคย
มันมีหลาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แบบเออถ่ายไปเสร็จแล้วนะครับ นี่ให้พี่พลอยเขาพูดกับกล้องบ้าง <laughs> ไม่ได้พูดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
<laughs>
พี่ที่ติดต่อฟาอันมานะครับ ก็ขอบคุณทีมพี่ๆมากเลยวันนี้ที่แบบเออทำให้ฟาอันได้มาแชร์ประสบการณ์หน่อยเนาะเหมือนไม่ใช่แค่ฟาอันได้แชร์อย่างเดียวฟาอันรู้สึกว่าเหมือนฟาตัวฟาอันเองก็ได้อะ
ค่ะ อืม ต้องขอบคุณน้องฟาอาร์ตด้วย เชื่อเลยว่าเรื่องราวของน้องฟาอาร์ตที่มาพูดคุยกับทางรายการกับทางสารคดีเราวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
ต้องเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้อย่างแน่นอนเลยชื่นชมค่ะอันนี้จากใจเลยค่ะทุกคน
ได้ ครับโอเคขอบคุณนะครับพี่พี่วางพี่บอลบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว
ครับ บ๊ายบาย
บายนะครับ
ไปก่อนนะครับ <laughs> กลับบ้านแล้วครับ
โอเคครับรอดูเลยทุกคนรอดูเลยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่เขาก็กลับไปเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เราสองคนนะครับ อยู่ตอนนี้ตั้งใจมากๆเลย อันนี้คือแบบ จริงๆ รู้สึกว่าทุกคนจะต้องได้พลังบวกจากคลิปนี้จากรายการนี้แน่นอน
และในช่วงต้นกล้าพันธุ์ใหม่ในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นน้องนักศึกษาที่ถึงแม้ว่าจะมีความบกพร่องทางด้านร่างกาย แต่ว่าน้องเขามีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจเป็นอย่างมากนะครับ และดำเนินชีวิตจนเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับใครหลาย ๆ คน เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ หลาย ๆ คนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไปติดตามรับชมได้ในตอนยูทูบเบอร์สานฝันกับน้องพลอยนาราวดีครับ
คุณผู้ชมคะที่พลอยกำลังชมขณะนี้คือช่อง YouTube ฟาอาร์ตสุดติ่งค่ะ ถือได้ว่าเป็นช่อง YouTube ที่โด่งดังในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มากๆเลยนะคะ โดยมียอดผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคงอยากจะรู้จักน้องฟาอาร์ตกันแล้ว เราไปทำความรู้จักกับน้องฟาอาร์ตกันเลยค่ะ นายฟาอาร์ตยาวอหรือน้องฟาอาร์ตนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะวิทยาการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีน้องฟาอาร์ตได้ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียนในการอัดคลิปเป็นยูทูบเบอร์ให้ข้อคิดและสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตรวมไปถึงการเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์สอนแต่งหน้าให้แก่ผู้ที่สนใจ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราทำรีวิวก็จริงแต่เหมือนพอเราลงไปใน Facebook ส่วนตัวณตอนนั้นก็คือยังขายใน Facebook ส่วนตัวครับ โพสต์ไปสักพักมันจะอยู่ได้ประมาณสามวันหลังจากนั้นมันก็จะหายไปกลมไม่รู้อยู่ที่ไหนแหละเพราะว่าฟีดมันจะอยู่ข้างล่างอะครับ Facebook อะอืม เราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราควรไปเปิดช่อง YouTube ดีเพราะว่าถ้า YouTube อะมันดูได้ตลอดอะแค่พิมพ์ชื่อคลิปมันก็ขึ้นได้ตลอดอะคนสามารถย้อนไปดูได้ตลอดอืมใช่ทีนี้เราก็เลยลองไปเปิดช่อง YouTube ดูก็เลยลงรีวิวนั่นแหละที่เราทำรีวิวนั่นแหละลงไปเล่นๆลงไปเล่นๆ จน จนเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วอะเหมือนแบบ เราอยากต่อยอดตัวเองมากขึ้นกว่านี้ ซึ่งอยากเป็นยูทูบเบอร์ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทำตรงนี้ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น แล้วพอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆณตอนนั้นอะ ไม่ไม่คิดหรอกนะว่าจะมีคนมาดูเรา หรือว่าไม่คิดหรอกนะว่าจะมีคนมากดไลค์เรา เราแค่รู้สึกว่าเราอยาก เราเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการ ด้วยความคิดอะเราก็อยากให้ ทุกอย่างที่มันเป็นทุกอย่างที่มันเป็น ฝันอะ เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอะอย่างน้อยแค่เขาเห็นเราแล้วเขาได้แรงบันดาลใจ จากที่จะฆ่าตัวตายไม่ฆ่าตัวตาย หรือว่าจากที่ท้อกลับมาขึ้นขึ้นสู้ได้ แค่นี้ก็ดีใจแล้วอะ พอเราเอ้ยได้รายได้เข้ามาแล้วหนึ่งเลย สิ่งที่ฟาอัลต้องให้แล้วก็คิด มาตลอดในใจตั้งแต่เด็กๆเลย ก็คือการจุนเจือที่บ้าน อย่างล่าสุดก็คือโอเคทำคลิปเซอร์ไพรส์เงินเงินหมื่นให้คุณตากับคุณยายอะไรเงี้ยก็ ก็ก็ดีใจมากๆ คือไม่ไม่คิดว่าว่ามันจะจะจะมี มีโอกาสนี้อะไรเงี้ยก็เราก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะ สามารถต่อยอดแล้วก็เพิ่มจำนวนให้ท่านได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ต้องการเงินจากเรา แต่เรารู้สึกว่า เราอยากตอบแทนท่านที่ท่านเลี้ยงดูเรามา สองก็คือแน่นอนอยู่อยู่บนโลกนี้ก็คือต้องใช้เงิน ก็เอามาจุนเจือตัวเองเอามา คือณปัจจุบันก็คือ เรียกได้ว่า พูดจะพูดว่าฟาอัล เลี้ยงดูตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้แล้ว คือความภาคภูมิใจที่ฟาอัล ภูมิใจในตัวเองแล้วก็คือ ฟาอัลรู้สึกว่าฟาอัลประสบความสำเร็จตั้งแต่ รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ตั้งแต่รู้ว่าเป้าหมาย ตื่นมาวันนี้ตื่นมาเพื่ออะไร เรียนอยู่วันนี้เรียนมาเพื่ออะไร อย่างตอนนี้ที่ฟาอัลกำลังพูดอยู่ฟาอัลก็รู้ว่าฟาอัลกำลังทำไปเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ คือพอเรารู้เป้าหมายตรงนี้ปุ๊บอะเวลาทำอะถึงแม้ว่ามันจะท้อเราก็จะมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีก ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เพราะว่า คือเราเกิดมาเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเอ้ยเกิดมาเกิดมาแล้วอยู่ดีๆตายเลยอะไรเงี้ยอยู่ดีๆเสียชีวิตเลยมันก็ไม่ใช่อะเรา เราเกิดมาแล้วมันมันต้องใช้ชีวิตแล้วการใช้ชีวิตอะมัน คนที่สู้เท่านั้นอะถึงจะอยู่รอดได้อะสู้ในที่นี้ อาจจะสู้กับตัวเองสู้กับอุปสรรคที่ต้องเจอแต่สิ่งสำคัญคือการหาเป้าหมายในชีวิตอันนี้คือสำคัญมากๆฝากติดตามฟาอัลด้วยนะครับผมก็ช่องทางก็คือณตอนนี้คือมีทั้ง TikTok นะครับ YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี ครับผมพิมพ์ว่าฟาอัลสุดติ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยก็เจอแน่นอนสามารถทักมาปรึกษาได้ตลอดเลยครับ
คุณผู้ชมคะ น้องฟาอาร์ตได้เล่าให้ทีมงานฟังว่า เส้นทางสู่การเป็นยูทูบเบอร์เริ่มต้นจากความชอบในการขายของออนไลน์ จนทำให้ตนเองได้รับรางวัลนักรีวิวยอดเยี่ยม ต่อยอดไปสู่การเป็นยูทูบเบอร์ สร้างรายได้ส่งตนเองศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี และสามารถช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว อีกทั้งน้องยังต้องการที่จะส่งต่อโอกาสให้แก่คนอื่นๆ ที่มีความลำบากกว่าตนเองอีกด้วยค่ะ